ยินดีต้อนรับสู่เกม Cooking City นะคะ เข้ามาพี่ว่ามันก็คล้ายกับเกม Food Adventure แหละ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรบ้างนะ มันมีเกมที่พี่เล่นเกี่ยวกับทำอาหารไว้เยอะเลยอะนะคะ แต่ว่าเกมนี้น้องส่ง request มาบอกลองเล่นซิพี่มารี่ อ่ะ ได้ จัดมา ก็หนุ่มก็หน้าตาดีพอสมควรอยู่เหมือนกันนะ อ๋อ เฮ้ย น่ากินน่ะ เดี๋ยว พี่ควรจะเวฟขนมปังไว้เลย ปิ้งปิ้งไม่ใช่เวฟโอ้ย เราต้องเตรียมทุกอย่างอย่างพร้อมไว้นะ เวลาลูกค้ามาเนี่ย มันใช้กับชีวิตจริงได้นะลูก แบบว่าถ้าเกิดเราเตรียมพร้อมสิ่งที่ลูกค้าต้องการไว้ก่อน เหมือนพี่ซื้อตุ๊กตา My Melody ไว้เนี่ย เผื่อแบบน้องคนไหนแบบซื้อไม่ทันอยากได้ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็มีของให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเรียกว่าเป็นบ้านตุ๊กตาได้ ไม่ใช่แบบว่าเรียกว่าเองว่าบ้านตุ๊กตา แต่มีตุ๊กตาอยู่แบบ2ตัว <laughs> อันนั้นเขาเรียกว่าแค่ของสะสมพอ ถ้าจะเป็นบ้านตุ๊กตา คือมันจะต้องมีตุ๊กตาเพิ่มมากขึ้น ถ้าเรามีเยอะมากๆ เราถึงจะเรียกว่าพระราชวังได้นะคะ แต่ตอน <laughs> นี้เรียกว่าเป็นบ้านตุ๊กตาไปก่อนโอเคเฮ้ย มีการที่แบบมันจะไหม้ได้ด้วยนะ เฮ้ย จริงๆไม่ต้องลากก็ได้ กดที่ขนมปังอย่างเดียว ไม่ต้องลากนะ ตอนแรกพี่นึกว่ามันต้องลากไง เนี่ยกดที่ขนมปังได้เลย เฮ้ย ดีอ่ะ ไม่ซับซ้อนมาก เฮ้ย น่ากินด้วยอ่ะ เฮ้ย มันมีการจะไหม้ได้ด้วยนะเฮ้ย ง่ายจัง แรกๆก็อย่างเงี้ย หลังๆนะ ก็จะเป็นเหมือนที่พี่เล่นในเกม เอ้ย เดี๋ยวก่อน ด่านสวย เหมือนที่พี่เล่นมาหลังๆก็จะยากมหาโหด กว่าจะผ่านทีนี่คือต้องเติมเงินเท่านั้น <laughs> อย่างเงี้ย พี่ก็เลยแบบเศร้าๆกับเกมลักษณะแบบนี้ไง เพราะมันชอบให้พี่แบบเติมเงินน่ะ มันไม่มีการอัปเกรดเครื่องปรุงอะไรพวกนี้หรอ โอ้ย เฮ้ยจริงๆไม่ต้องลากเลยนะ เรากดคลิกได้เลย เฮ้ยเกมนี้ดีดีดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องลากไปให้ลูกค้าไง คือเรากดที่ของได้เลยแล้วมันไปหาลูกค้าเองจ้ะ ไม่เหมือนเกมอื่น อย่าง Food Adventure อะไรพวกนั้นน่ะ คือเราต้องลากไปลากมา แล้วมันก็เสียเวลาตรงลากเนี่ยประมาณครึ่งวินาทีไง เฮ้ยมันก็มีค่านะเวลาในเกมอะ เพราะฉะนั้นเกมนี้พี่ถือว่าโอเคค่ะ น่าเล่น ภาพก็น่ารักดีนะ ทันสมัยหน่อยๆ มันจะมีแนวแบบเป็นวินเทจกับไม่วินเทจไง เดี๋ยวพี่จะต้องไป เดี๋ยวพอพี่เล่นด่านนี้เสร็จนะ พี่จะไปดูว่ามันมีให้เราซื้อเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ไหม เออ เราต้องมีความตะมุตะมิไง รอไปก่อนคุณลูกค้า เฮ้ยมันเกือบไหม้แล้ว <laughs> เกือบไหม้แล้วเกือบไหม้ ลูกค้ายังไม่มาซื้อขนมปังเกือบไหม้เลย ขนมปังไม่ปิ้งก็ไม่ได้นะ ต้องปิ้งก่อน ว้าว สวยงาม สวยงาม นับว่าโอเคเลยนะ เด็กน้อยน่ารักอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ห้องข้างบนพี่มันเจาะสว่านอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไงวิธีการอัปเกรด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ไปดูก่อนว่า ร้านค้า เดี๋ยวหลบมาก่อน ร้านค้ามีชุดอะไรสวยๆมั่ง อ๋อมีแต่ขายแต่บูธเหรอ ชุดของเชฟล่ะ โอ้ มีด่านเยอะเลยอะโหย โอเค โอเค ใครชอบไหมคะเกมอย่างนี้ พี่ได้รับ request ให้เล่นเกมนู้นเกมนี้เยอะไปหมดเลยอะเพราะบางทีเด็กขี้เกียจจะโหลดมาเล่นไงมาให้พี่ทำ บางทีก็เป็นแบบลูกค้าตุ๊กตาพี่นี่แหละให้พี่มาทำนะคะ ก็ได้อะ ถ้าพี่ว่างอะพี่ก็พยายามทำหลายๆอย่างให้นะ เออ เราจะครอบครองความตะมุตะมิกันไปหุยขึ้นมา4 อันแล้วนะ พี่ว่าสิ่งที่มันควรอัปเกรดอะ มันไม่ใช่ ขนมปังอย่างเดียว มันควรจะอัปเกรดไอ้ตัวน้ำนี่ด้วย เพราะว่าน้ำเนี่ยเริ่มไอ้นี่แล้ว พี่บอกเลย เริ่ม คนเริ่มขอน้ำอะไรเงี้ย บางทีมันก็ไม่พออย่างเงี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ยน้ำไม่พอ เพราะงั้นเราควรจะอัปเกรดน้ำมากกว่า น้ำ2แก้วไม่มีให้ลูกค้าเนี่ย ว้าว ทำไมมันง่ายจังอ่ะ 5 win streak สนุกเนาะ เดี๋ยวพี่เล่นอีกสักแป๊บหนึ่ง โอเค รับไปของขวัญแล้ว แล้วด่านอื่นเรายังไปไม่ได้ถูกไหม อ๋อ ต้องมีกุญแจ5อันก่อนเราถึงจะเปิด Burger Shop ได้ มันมี Burger Shop มี Sweet House เฮ้ย น่ากินสุดๆ เฮ้ย คือชอบอะสาวๆ เกมนี้น่าสนุกนะ เฮ้ย มี free coin ด้วยอะ ดูซิมันจะยากขึ้นบ้างไหม อันนี้ด่านนี้มีกุญแจให้ด้วยนะคะ พี่พยายามตอบคำถาม จากปากพี่แล้วก็ทำวิดีโอให้แล้ว เพราะงั้นเนี่ย มันก็ยากที่จะมีคนมาปลอมแปลงเป็นพี่ได้แล้วนะ เพราะงั้นเนี่ย ใครที่มาพิมพ์แบบหรือว่าเอิมอามหนูรู้จักพี่มอลลี่อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปเชื่อนะลูก ถามพี่ ไว้ที่ YouTube La Petite Reine by Molly เลย นะคะ เดี๋ยวพี่ จะมาตอบให้ อีกอย่างพี่ไม่ใช่คนดังอะไร มันไม่จำเป็นจะต้องมาปลอมกันหรือเปล่า แต่พี่เข้าใจ เฮ้ย คือพี่เริ่มเข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมคนเขาถึงปลอมเป็นพี่กัน คือเขาแค่อยากได้เครดิตของตัวเองเพิ่มขึ้นเว้ย เพราะพี่คุยกับน้องมา น้องบอกว่า เด็กผู้หญิงสมัยนี้ก็อย่างนี้แหละพี่ยุคโควิด บางทีสร้างเครดิตให้ตัวเองไม่ไหวไง ก็เลยแบบยืมเครดิตพี่มอลลี่อะไรเงี้ย พี่ก็เลยบอกเฮ้ยมาขนาดนั้นเลยเหรอลูก เขาบอกใช่เพราะยุคโควิดเนี่ยทำงานลำบาก แต่พี่บอกว่าอ้าว แต่ว่ามันไม่ใช่กรรมสิทธิ์ของพี่คนเดียวเงี้ย เขาทำเขาไม่ยิ่งโดนมากกว่าเดิมหรอ เพราะว่าเจ้าของไม่ใช่พี่คนเดียวเงี้ย เขาก็บอกก็นั่นน่ะสิ บางคนมันคิดไม่ได้หรอกใช่ไหม อะไรที่มันไม่ถูกต้องในสังคมมันก็โดนทั้งนั้นละค่ะ มันก็โดนฟ้องโดนอะไรอย่างงี้กันทั้งนั้นนะคดีเยอะแยะเข้าใจไหม โอเคงั้นพี่ฝากไว้แค่นี้ละกันนะคะยังไงก็มาเล่นละกันเพราะงั้นใช้ชีวิตอะไรให้ระวังมีอะไรถามพี่มอลลี่ก่อนแต่พี่ทำคลิปวิดีโอออกมาตอบคำถามให้นะคะสำหรับคนที่แบบรำคาญนะพี่ขออนุญาตนะคะเพราะว่ามันเป็น YouTube ของพี่นะคะพี่ต้องการที่จะตอบคำถามทุกคนจากปากของพี่ นะ ขอบคุณค่ะ